สวัสดีค่ะบันนี้วันที่12วมิถุนายนสองพัร้อยห เป็นวันที่43ที่ข้าพเจ้านางชียพุมาศขอถาว,สสวถายเสียงสวดสัตยายพระสูตรพระปริศลมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบุชาพระบูชาสุขบุญชาและอาจารย์เลียบูชาเด็กบาร์จรันทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าต้นตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอด่ออาคราพย,ายัญชนะในสมุดสวดอย่างตัวเนื่องรู้เทินกดตราพระรัตนนาตายอาหังสมายสมทุทโธพระความพุทธธรรมพระความตั้งพิวาทีมีสวาะาโตัวพระสารทโพธิ์รรมังนามาซามีสุปฏิปันโนพ่อตัวเศร้ากระสังโคสังเังนามามีกดบูชาาพพพระเลิ อนหังสมาเศรัภุโตสุจิลาปรินิพุโตคุณิหีธะละมาโนอธานีปะละมิหิเจติสติยวชิวังหังพุทธังธรรมังสังฆังสารังฆะโตปุเชมีแลแตนะแตยังธรรมังจัลรามิสุนทีนาปอดสวดชุมนุมเทวดาสมัตตาจาวเรโสตตาคันทันตเทวดาสัทธังมุนีรายสัตตุนันตุตโมกตะหังตะเทจามีจรูเปสิรีสีขันธ์เจเตจดลิเขวิมาเนทเปตดเทจคาเมจลุนาคาเนเคหาวณุมหีเขตเตวมาจายยันตุเทวาชลาถาลวิสมียะขาคันทัพพนาคา ดิทันาสติเกยงบุวลวจังสาธุวมีุนัตนสาวนักรยยมทันตาน้ำสานกรยยทันตานรสนกรยยทันตาปดสวดปภาพภาคณมการนโมราสาพตัวละตัวสมบัติบุตรสันบมรสพตัวละตัวสมบัติบุตรสันรสพตัวละตัวสมบัติบุตรสับปสวดไตสรานคมนปาถพูททางสรานาคชามีธรรมังสรนาคชามีสังขังสรานคชามีตุตียมีพทดทางสรานคชามีทธยมมีธรรมังสรานคชามีตุติยมีสังขังสรานชาม แต่ที่มปีพุทธังสารนังกชามิที่ยมปีธรรมังสารนังกชามิแต่ที่มปีสังฆังสารนังกชามิปวสดสัจจคิยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังอิเตนะสัจจวัชชนะสุลิเมีโหตุวสมปทานัตถิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวรังอิเตนะสัจจวัชชนะสุลิเมีโหตุวสมปทานัตถิเมสารนังอัญญตังโคมสารนังวรังอิเตนะสัจจวัชชนะสุลิเมีโหตุวสมปทาปวดสดติละตนะปนามคาถา พุทธังนัมีรัตนะพุทธาเสรีรัจิตตังธรรมังนัมีรัตนะพุทธาวิสุทธิธาสารังสังฆังนัมีรัตนะพุทธโสสีลาทธิเอตังนัมีติรัตนังรัตนะตะยวหังธรรมะสมโมจัิตาวะทุวิเซสะพูตังยอัญโยยัญยุตตะคุณะโยคาวะสปาวตังอสุมิตายามหิปีแตเทวะยะทับติทันเทเอกังวินาตาัธิตะเลสามะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจากจัจจิเลนจัจปตุพูตัง คำพีละยานวิสยังอติทุตทะสัทังวินยูหีปันทิตะชาเนหีวิวิชัญญาลูปังโลกาหีเกหิจิก,กาทัจุปะลัพพานียังเกสัญจิสุทุวิทิตังคุณนากายะตายะนามมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปัสัตังมานาสีสุทธปะปัสสาท้าทานางังปุญญาธิกานะมะสัมุตตมะปุณณภูมัง ทุขาปมุตจะนัมุขาสารนางังคตานางังปูชาละเฮสุปัละมังอภิปูเชนเยยังนิพานาัสจิกิริยายุป,ปนิสะสะสะัจ <c oughs> ยทงังสัมมากิเลสัตมัลลโสทะนะสิทิยาจาสาทุหิอัฐะหุสเลหุปะสเสวนิียังปานิหิจะปีสารนางังขามานียะมีวะตสมาหิตงังติละตานางังรัารนางังขาตตมหะรัติมที่วังชนะนสุนันมัสสามานา ปูเชมาจปาปิสสะตังปุสุปะสันนาจิตตาตถาโนปาลิจัลิยาสทาลตาจปุญเยนาตถาสุกะเสนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสจัตสาปิสุวัตถิโหนตุเยโยเซโยเจทะธรรมวินะยมหิปามานภูโตโลกุตตะลาภิสมโยนิยะโตสุพุชังตโสปานิสัตยะจายยะอัยัมปิโหนตุวัตถุตาเยปัลิจิโตสุปะสาทกาโล นามาการสิทธิกาถาโยจคุมาโมหมะลาปะกัโทสามังวะพุโทโธสุขตโตมุตโตมาราสะมาราสะปาสาวินิโมจายันโตปาเปสิเขมังชนตะตังวิเนย,ยังพุทธังวนันตังสีสาณามมิโลกขสานา,านาถันนาทันจาวินายะกันจัตเตสาเตเชียสิทธิโคตุสัมพันสา,นา,า,าราย,ยาจจวินาสเวโตธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัทโธทัเสสีโลกัสสะวิสุทธิมะง,งคังเนียญญนิโกธรรมะทารัสสะทารีทารต,ตาวะหะ ตาตาวะโหสังติกะโลสุจินโนทำมังวัลังตังสีสารมามีนมหัปะทาลังอุปะสันตทาหังตเตสาเตเชื่ตุที่ขนตูสัมพันธารายาจจวินาสเมโตตะธรรมมาเสนาสุขตาตานุโคนุโคโยโลกัสะปะปูปะกิเลสะเชตาสันโตตะยังสันตินิโยชโกจัสวะขาตะดทำมังวิธิตังกะโรติสังฆังวัลังตังสีสารมามีพุทธานุพุทธังแตมะ่ ศีลทิทิงตเตสาเซเชียติทิขนตัวสัมพันธารายาจะวินาสเวินโต๊ปวดสวนนโมการอัฏฐกคาถาหนโมหะโตัวสมานพุทธสาวมิสิณูหนโมอุตตมัทมาสสาสวาคาตัสเซวานเจนิธานหนโมมหาสังฆสาปีวิสุทธศีลทิทิโนหนโมโอมาตา ยาลัทธิสัตยานตยาติสาธุกังนโมโอมากาตีตัสตาวัุตายาสปีบนโมกาลปะภาเวนาวิคันชัตุปทวานนโมกาลนุภาเวนาสวัตถิโหนตุวสัพทานนโมกาลัสะเตเชนาอุทิมหิโหมีเตชวะปวดสวดมหาสมัยสูตรเอวอเมสุตังหิแกสพิยังพระครวตสเกสุวิหารติกะปิโรธถูกสมิงมหาวันเนวะหัตาพิขุสเกนาสัตติปจัปตะเตหิพิขุเตหิสเพหิวังหันเตหิทัศหิเจรลกะโทโตหิเทวตาโยพเานตันนิปติตาหุติพระวันตัาทัสสศนียังพิขุสังขัญจา อธิโคจตุนังตุทาวาจากกายิการนางเทวนังเอตัาท้าโคสิอายังโคภพระควาสเกสุวิหารติกะพิโรธุทตมิฆมาหวเนมหาตาภิขุงเคนาสติงปจามาเตหีขิพิขุตาเตหิสเวให้วาอลหันเตหิท่าท่าสหิจารุกอทั้งตัวเหตุเทวตายุพิยนาสนิบริตานติพระวันตังท่สานายาพิขุตังขัญชาอัญญนุนาไมยปิเยนะภะควาเตนุปัสสังขัมเมยามาอุปัสสังขัมมิตรวาพะวะโตสังติเกศชีสาคาถาปัสเธอีมาติอธิโคตาเทวตาเทยรท้าปินามา คาลวาปุริโสสัมปาชิตังวาพหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพหังสมิเชยยเอวาเมวาสุทาวาเซสุเทเวสุอัตตะหิตาเพราะว่ตัวละตัปะตุระหังสุอัตโคตาเทวตาเพราะว่าตาอภิวาสเตวาเอกามตังอัทังสุเอกามตังติตาโคเอกาเทวตาเพราะวตัวตันทิเกมังคะทังอภัสพสิมหาเมริโยบ่าวะนาสมิงเทวกายาสรมะขะตาคะธรรมะอิมังธรรมะสถริยังทะขิตาเยวาอัปราชิตาทั้งคติอัตโคอัปราเทวตาเพราะวตัวตันทิเกมังคะทังอภัสพสิ ตัตตาพิโคต่อมาถ้าหังสู่จิตังอัตโนกชุกะมากันสู่สารติวาเนตาน,นิคะอัตเทว,วันทริยานีละคันติอันทิตาติอัทโคอัปปาาเทวตาเพราะว,ตวาาา่ตัวสันติเกมากรทั้งกับพาสิจเทวะคีรังจเทวะปริคังท่าคีรังโอหัจามะเมชาเตจานติตุทาวิมลาจักคุณตาตุทันตาตุทันตาสูาาส่ตุานาคาติอัทโคอัปปาาเทวตาเพราะว,ตาว,ตวตาาา่ตัวสติเกมากรทั้งกับพาสิเจเกจิพุทธงังสาลนังขัตาเจนะเตสมิ ขมิตันติอภัยยะภูมิมิหายยาสมมาทูสังเทหังเทวกายังปฤิตุรเลสติเตอเโวภาควาภิโคสันเตติเยปิเจตาภิกขเวทาสสุลรากรเลากรธาตุสุเทวตาสันิปริตาหุนติตถาคตังทัสสานายาภูมุตังคันชายเยปิเตภิกคเวอเฮตุตติตาปัทานังอรหันตุโทธรรมาธรรมะเติธรรมปิขวันตานังเอตปะละมายวะเทวตาสันิปริตาเหตุสรงเทียธาปีไมหังเอตารหิอเยปิเตภิกคเวเปริสันติอนามขัตาเมทฐานังอรหันตุโทธรรมาธรรมะเติธรรมปิขวันตานัง เอตาปะละบายวาเทวตาสเนปริตาเฟสันติสยธาปีไมหังเอกาหิอาจิกิธามีพิคเวเทวกายญาณังนามานิกิตายสามีพิคเวเทวกายเทวกายญาณังนามานิเทสิศามีพิคเวเทวกายญาณังนามานิตังฑุนาถาสัทุกกรมโนสิกาโลธาภัสติสามีติเอวามภเตติโคติภิคุพจน์ตัปัญจโททุนภะควายตัดทุะจักติโลกับอนุกษามียัตหะคุมาตัดทัศิตาเยติตาคิรีข้พลังไปหิตาตาสมาหิตาปุถุสิหาวัลตินาลมะหังสาพิสมพนุ โอทาตมะณะสาสุทาวิปะสันหามหาเวลาพิญโยปัญจเตยยตวาวเนกะปิละวัฒเวจัตโทอมัญตยิสัทขาสาวกเกสัสนีลเตเทวกายาภิกขตาเตวิชานณธาภิโวเตจัตตาปามะกะลุงสตวะพุทธะสาสนังเตยสัมปาตุระหยานังอมนุสานังทัศนังอภิเกสัตตาปตะคุงตัทัชังอัตตะตัตึงตัตังเอเกสัทธัชานังอมนุสานังปะตะสูงอภิเกนัตตะ มาเถกุงทีสาสภาปุตตาหงษ์ตจัตสภาภัณญายาวขิโตวนาจักุมาตตาตัวมันตยิสัทาสาวกเกสัสสเนลเตเทวกายาภิกกตาเตวิชานาถาภิกเผโวเยวหังกิตยิสามีกิลาหีอนุปุปโซสตาสหัสาวยฆาภูมากัปิละวัฒไวทิมตโตจุติมนโตนโตยัสัติโนมัทนาภิกขบูพึ่งนางสมิติว่นังจะสหัสาเฮมาวตายาขันนาณตะวันนิโรทิมตโตจุติมนโตนโตยัสัติโนมัทนาภิกขบูพึ่งนางสมิติว่นังสาตาคิลาติสหัสาญาขันนาณตะวันน อีท่มนโตจุติมมันโตนล้ตยะสินนนทานมนาพีกกบูมพึนางสมิติวนางเจเตโตราสัสาสาเจ้าะน้ตันนิโน่ที่มันโตจุดิมมันโตนล้ตยะสสินนองมนทามนาพีกบุมพงนางสมิติวันางเวสามิตาปจัตตายจาคะนาตะวันนิโน่ที่มันโตจุตเิมมโตนล้ตยะส้นนองมนมนาพีกบูมพนางสมิติวันางภูมิโลราชคหิโกยปุรอสันที่เวสานางพิญญนางตตาสาสังข้านังปยุโร ไปยดูาสติคุมพิโรราชคขิโกโทปาคสมิติว่นางบริบัญจันทีทั้งราชทาตโทปัสสติคันทพนาทิปติมหาราชเจาสทตปิตสาพระวนมนามหาพราอินิันโตชื่อถึงบนัตัวเสโนทพนาพิมุงพุธนางสมิติงว่านางทักขีนอจาตที่ทั้งราชาวิรุณโคสปัสสติคุมพันธนานาทิปติมหาราชจาเสจทตปิต่อพระวนมนานามหาพราอินทิบันโตเชื่อถือนรนมุนทั้กมุวเ้างสติวทางรรทิม อาชีมันจากทั้งราชาวีรูปคภาษาสติขนาคนังอธิปติมหาราชายาสิาซภาพวณนัมนามหาพราบิทที่มันตนตัวมันตนตัวยศนมณฑมนางพิคมพุทธังสมิติมนางอุตตราชจากทั้งราชาวโรตปภาษาสติยาคานังยาคานังอธิปติมหาราชายาสิโซภัพวนัมนามหาพลา อีกที่มาโตชุติมิโตนะโตเชษสัจจโนมาทมนาภิกระมุนกนังทะพิตริกนังปุริมาทิทังทะตัลลโททะขินเนนวิรุณทโขปชิมิเนะวิรูปโคเวโรตัลังทิทังจัตารโอเตมหานาชาจมันตาจตุโรทิสัสตันทะรัมนาทั้งสุวะนีกะปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทัสะอะคูวันจะนิการละทะจะทะมายาขุเตนโหยเตนโหวิทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเซนโทจะติกินโนคันโทนิคันโทจะ นาโทโอปัมโยจัตเทวตุตัวจัมมาตติจิตตเสโนจัคคโพนารลาชาโนชาโนชโนสโพอาคูปจัตสิโคเจวะติมพะรูสุเยวะชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทภาสหราชุพิโมทมนาพิการบุญเพื่อนังสมิติงว่านางอาทะคูณนาภาษานาคาเวสลาสหตัชกาคัพภะรักษัลาอาคูไบยาคาสหยาติพิยามุนาทัตลาทัจะอาคูนาคายะสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงว่านังเยนาคาราเชสหสาหารันติ พิพาทิชาปะขีวิสุทธะเจคุวิหายัสตาเตวะนามปปะฉะปตาจิตตาสุปันนาอิติเต,ต,ตละเตสะนามังอาภะยันตาทานนาคาลาชานามาติสุปันนานโนเขมามะกาสีพุทโธสันะหะฮิวะจาฮิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสนารณะมาังกรสุพุทธังชิตตาวะชิราหะเทนาสุพุทธังอตุลาสิตาพาตโล วาสาวาเซตีอิทธิมันโตยัสสตินุคารละกชามหาพิสมาอสุ family, ana, รานทานะเมีคาซาเวปจิตติสุจิตติจัปหาลาโทนาบุจีสหตันจัปภริบุตรานังสะเพเวโรจนาวากาทันในหิตวาพระลิงเสนังวราหุพระเทพบุปาคุงมุงตมะโยธานีพันธันเตมิคุนังสัมพิจึงว่านังอโปจัตเทวาปัทวีจัตเจโชโยตถาขมุญวารุณาวารุณาเทวาโตโมจัปยัสสะสหะเมตตากรุณาไกิกาอาคูเทวายัสสตินุทเสเตทัตทากายาสัมพิทนัตตะวานิโน อีที่มันโตชุติมันโตนั่โตยศสิโนมัทมนาภิกษุมิุนาสัมพิจว่านางเวนทูจะเทวาสหาีจะอัสมาจะทวเวยมาจะทัศุปนิสัทวาจะธทมาคูปุรคกิตาตุรียสุปนิสัทวาตุเรยมาคูปุรคคิตานักขัตตานิปุรคกิตาอาคูมันทวาลหกกาปสุนางวโสเซนโทสกภาคาบุรินทโททเศิตีทัาทากยาสินานตตะวันิโนอที่มันโตชุติมันโตนั่งโตยศสัจสิโนมัทมนาภิกษุภูมิอุ ปุพพะนิพานสีโนวรุณาสหธรรมา迦อจุตา迦อเนชกาตุลยะลุจิราอะคูอะคูวะสาวะเดติโนทเสตทัสธากยาสเพธานัตสวะนิโนยทีิมโตชุดิมโตเตโตเชสิโนมัทมนามิขมุงพนังสุมิตินวะนางสมานามหาสมานามนุสัมนุสุนตมาริทาปุตุสิกาคคุมโนปุสิกาท้าคูหันโยเทวาหานโยเทวาเยจะโลหิตะ วาสิโนปาลักามหาปาลักาอคุเทวายาสสิโนทเสเตทะทะทะกยาสเพนนัตะวนิโนอิททิมันโตจุติมันโตโตวันนัมันโตยาสสิโนมัทมานาพิกำมุมพึ่งนางแต่พิงวนางสุกากรุมหาอรุณอรุณาอคุเวคณาสาสหโยโอทาตะไครฮปปามุคาอคุเทวาวิจักขณาสมตธรรมัตตาหาละข้ชามิสกาจายาสสิโนถานะยังอาคาปัชโนโยทิสาภวิสอภวิสติ สศิเตทสทากยาสเพนานัตะวนิโนอิติบโตชุดถือโตลโตัวยัสนโนบรรมานาภิกมุนนางสัพิวนางเคมิยาสุตายามากตากาจายัสสินโนัมพิตกาลมาเสถาชตินามาจาสวานิมานติโนอาคูอัาคูปัลณิมิตาทศเตถทากยาสเพนานัตะวนโนอิติบโตชุดถือบโตนโตัวยัสนนบรรมนาภิกมุนนางสัมพิวนาง นาเทเตเทวานกิกายาสัพเญรนันตะวันิโนนาบันวเยนะอคันชงเยจันเยติสาสหาปะปุทธะชาติมังคีลัง,อนนาาางโอคาตินะมานาสวังทะเคโมฆาตารังนางคังจันทาวาอัติตาติตังสุพมาปะละมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะนันหังคุมาโลติโสตจะโสภาคาสัมิติวะนังสหัะจะพัมมุโลกาลังมหาพม,มาพิตินเติโอปาปโนโชุติมันโตพิสมากยโยยสสโะ,ะสัสิโสตเสตถะอิสระอาคุปเจกะ วะสาวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาเโตปลิวา,วาราิโตเตจาสสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมเกมมาลเสนาอภิการมีปัสสะคณะหัสสะวันที่ยังเอทะคณะหัถะพัฐาะลาเคนาพันธะมัทโวสมันตาปริวาเลถะมาโวบุตจิตะโกจินังอิติตถามหาเสนาคณหาเสนานอัปเปสยิปนันนิณาตละมาหัจจะสลังกัตวานาเพระวังยาถาปาวุสโกเมโคฐานายันโตวสวิชุกโกตถาโสปจุวัฏทาติ มัจจุทาวติสังกุโตอัสสยังวสีตัจฐสภังอภินยา,ยาวคขิตวานาจกมาตตตัวมัติยิสทธาสาวเกสสเนรเตมลาลัสินาพิกาตาเตวิชานาถาภิโพเตจาตัตปามะกลุงตุตวพุทธศาสาสนังวิตะละเคหิปากามุงเนสังลมปีชยุงสเพวิชวิชิตะสังฆามาพยาติตายาสติโนวทันติสหพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเตบทสวดมังคลาสุตตัง อาเสวนาจะพาลานังปัญทิตานัจะเสวนาปูชาจะปุจะปูชานียนางเอตมัคขามุตตมังปฏิลกปาเทสะวาโซจะปุเพจจักตะบุญญตาอัตตะสัมมาปานิธิจ่เอตมมัคขามุตตมังพะหุสัจจัจ่สิปัญจวินัยโยจ่สุขิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตมมัคขามุตตมังมาตาปิตูอุปทานังบทตาธารสะ สังโฆอนาคุลาจกรรมตาเอต,ตามัคลามุตตมังทานจะธรรมะธรรมะจริยาจะยาตะกานันจ,รรจ,จะนนจสังโฆอนะวัชานีกรมานิเอตามัคลามุตตะมังอารติเวรติปปมามัชปานาจัสัญโมอปะมาโทจะธรรมีโสเอสต,าาตามัคลามุตตมังคาละวะจะนิวาโตจัสันตุธิจักตัญยุตากาเรณธรรมะสาวนางาาังเอตามัคลามุตตมังขันติจะโสวะ จัตสตาตามนานันจทะทัศนังการเลนาธรรมะสากระชา้าเอตัมมงคลามุามตตะมังตโปจะพัมมะจริยนันจะอริยะสัจจานะทัศนังนิพพานะสัจิกิริยาจะเอตัมมงครามุามตตะมังพุทธะโลกะ,ะธรรมหิกิตังยัสสะนักกรรมปติอโศกังวุลชังเขมังเอตัมมงครามุามตตะมังเอตาทิสานิกตวานาสัพพัทธ,ธะมะมะปะราชิตาสัพพัทธ,ธะโซนทิงคันชันติตันเตสังมันคลาม,ามุตตมันเต ผลสวดรัตนผลิตยังกิจีวิตังเทวาของลาวสเคสุวังยะรัตนมณีตังนันโอสมังอธิตถาเตเนตนาธรรมปีพุทเทรัตนมณีตังเตนเจตนะสวดเถรขนโตใครยังเวลาคังสับมัตตังปณีตังยัตยะยัตถะแต่ย่มณีธรรมะหิโตนะเตนะธรรมะนาธรรมะทิกิจจิธรรมปีธรรมีรัตนมณีตังเตนเจตนะสวดเถรขนโตยามัท้เสินโทปริวนาหยีจิงทำมา ที่มา,าลันตัดนี้กันที่มาหูตมาี่นาเตนัตสมุนนันนวิชิติทำปีทำเมรุะตะลังมณีตังเตนัตเจนะสนวัสดนนิ์เนนหตุตัเยปุคลาอัตตะสตัมปัสสาจัตตาลีตาณิยุคานิหนติเตถ้าคือเนยยา สุขาลักษณ์สาวกตาเตสุธินานีมหาบาลานีธรรมปีสังเคนรัตนัมณีตังเตนะเจนะสวเทหนโตเยสุปยุตธ์อมนัสอาทพินานิกาญมิโนโคตมะจารสานภิเตมติมตาวะตังไครหาตธรรมวธรรมดึบนิชพัมนายธรรมปีสังเคนรัตนัมณีตังเตนะเจนะสวเทหนโตเขีนนางโบราณนางนวังนาถีสามะวังวลิตาเกโพธมิกเดขีระพิชานุหิชนตานิปติทลายเยทายยปิติโพธธรรมปีสังเคนรัตนัมณีตังเตนะเจนะสวเทหนโตบทสวดธรรมบทสหัสวรักษ อัตตาหวชิตังเซยโยยาจายังอิตาลาปชาอันตะทันตาสะโพสาสาันทิจังสัญญาตจารลิโนเทวะเทโวนคันทโพนมาโลสหพมุนาชิตังอปาชิตังกะยิราตถาโลปัสะชันตุโนโปสวดเกศปุตสูตรภาษิตัมิทางเตนะภควตาชาณตาปัสตาลหตาสัมมาสัมพเทนะเอธะตุมเหมาอนุสาวนามาปะลัมปะลายมาอิติกะ <c oughs> อิติกลายมาปิตาคสัมปทานีนมาตากะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการลปัลิวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานัคขันติยามาพัมภะลูปะตายะมาตัมโนโนขลูยะธาตุเมเหอันตะนาวชาเนยยะธาอิเมทะมากุสลาอิเมทะมาสาวัชาอิเมทะมาวิโยขะลหิตาอิเมทะมาสมัตตาสมาทินาอาหิตายาทุขายาสาวัตติอัฏฐตุเมเห ปาจเฮยยาถายาถาตุมเหอันตะนาวะชาเนยยาถาอิเมธามากุศลายอิเมธมาอนัปชาอิเมธมาวิยูปะสัทัาอิเมธมาสมัตตาสมานทินาหิตายาสุขัยยาสว,วัตติอัฐาตุมเหออุปะตัมปัจฉะมิหะเลยยาถาตีปวสวดอุปะเนียสวดอุปานิยตยิชีวิตแต่มื่อปามายุงชฉลิปะนิรัสสัตสัตติตานาเอตังพียงมรณะนิไปสามาโปนปุญญานิกะยิราทะ สุขาวาหานิปป่านิยติชีวิตามปามายังชลูปานิตา,าสานัสติตานาเอตังพยียงมรณะเ,เปไปขามาโนโตกามิชังปัชะเหสันติเปโคโยทะกายเยนาทังยโม,ม,มวาจาจะยัะเจตาสาตังตัสสะเปตัสสะสุขัยหอนติยังชีวะมโนปะกะโลติปุญญงังธรรมโอหเวลักขิตธรรมะจาริงธรรมโอสุจินโนสุขะมาวะหาติ เอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงคันชาติธรรมจารีตัเพสังคาราอนิจจติยถธาปัญญายาปสติอัฏฐะทิพินทิทุเคเอสามะโขยสุทิยาสัพเพสังคาราทุกขาติยถธาปัญญายาปัสติอัฏฐะทิพินทิทุเคเอสามะโวิสุทิยาสัพเพธรรมานัตตาติยถธาปัญญายาปสติอัฏฐะทิพินทิทุเคเอสามะโขิสุทิยา ปวสวดอปันนกชาดกอปันนากถา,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 านาเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตทะทัญญายะเมทาวีตังคันเหยยอปันนกลงพะหุงเวสารานังยันติปภพระตานิวนานิจจอาลามะลุขเจตายานิมนุษา์พะยะตัชิตาเนตังโคสารานังเคมังเนตังสารานามุตตะมังเนตังสารานามาคมมาสุทุขาปมุตจติ โยจาพุทธันจาธรรมันจาสังคันจาสารนังคโตจาตาริอริยสัจตานิสัมมาปัญญายะปัสสติทุกครั้งทุกขาสมุปปาทางทุกขสะาจะจะอติกามังอริยันจะทั้งขีกังทุกขูป,ปะสัมมามคา,ามินังเอตังโคสารนังเขมังเอตังสารณะมุตตะมังเอตังสารละสารละเอตังสารนะมาคัมมะสัคคพพุทธค้าภมุตตะเต ปสวดพระเทกะละตถาคถาอติตังนานวาขเมยะนาปติกาเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรม่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยยธาตีตามปะฮีนันตังอปันตันจ่านาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลาไปแล้วสิ่งยิงที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอนยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะยโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุพะลูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแง่งไม่คอนแวนในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทำนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปลุกโลงเถิดอาเชวะกิจ,จมาตาปังโกชัญญามานะนังตุวเวพึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันรุ่งนาหิโนทังค่าลันเตนามหาเสนเนามานาัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเ่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามาตันทิตัง ัง ta, mente, um เวพักเทกะโลนตาโลดกะลัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนีเตพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แลปวดสวดพินนะหะปัจเวกะนปาทะเชลาทมโมผีชราอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไม่ได้ พยาธิทำมโมหีพยาธิหง่ะนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาระธรรมโมหีมรณาง่นาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหีเมปีหิมานาเปหีนานาภาโววินาภาโวเราจะละวินเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมสะโกมหีกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกฤษสามีกัริยาณวาปปะกังวาตัสสาธาทาภวิสามีเราทํากรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นน,นสืบไปเอวังเ,เออฮิอเมหีอภินางปจาวกคิจพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ท,ทุกๆวันเถิดปวสวดเทว,วตาอุดโยชนะคาถาทุกขปตาเจนิทุขาพยาปตาเจนิพยาสกปตาเจนิสกกาหตัวสเพปีปานินโนอเอตวตาจะหมเหหิสัมปตังบุญญาสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสมัมภาสสัติสิทธิยา ทางนังทัทธตัสถายาเีลังละขันตัสัพทาพ่อนาพิรตาหุนตัปปนาตานตขันฉันตัเทวาตาข้าตาจเผพุทธาพระป,ระประตาปจัจเจกานาจายังพลังอรหันตานะจาจเตเชนาละขังปรมีสัพปพปโซบทสวดเทวตาปฏิทานคะาถา ทันทรรยามปฏิธานาคาถาโยปนามะเซยารถวตาสันติวิหาราวัสินีทุเปคะเลปุทิะเลแต่หิงแต่หิง,ต,หงตาทำมัธานนาพระวันตูปุชิตาสนทิกะโเตถววิหารมันทะเลเทลาจารพชานาวากาจากพิฆวสารามิการานาปาตีอุปาสก,กาคามาจา่เทะสะ นี่ข้ามาจะอิสลาตปานาภูตาถูกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันท่าสัมภวาสังเสทชาตาอัโวปะปาติการนิยานิกางธรรมวรังปฏิจะเตสเพปิทุกขสากรูตูสังขยังทาตูชิลังจะทำจะตังทำโมธรรมะทราจะปุคลานังโคโหตูตามโควะอัถายาจะหิตายาจะอัมเหุลักขตูสธทำโมสเพปิธรรมะจาริโนพุดทิง สัมปาปุเนยามะทมเมอริยาปเวทิเตบทสวดสภ,าภาพปฏิทานาคาถาหั่นธรรยาปฏิธานาคาถาโยปนาเปสีบุญญาสิทานิกัสตาญาณัญญานิกัตานิเมเตสัญจาาคิโนโหนตัวสตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณาวตาจะไม้หังมาตาปิจาธิโยทิฐาเมจะปะยะสิทาวาอัญเช มัชชันตเวลริโนตตาติทันติโตกัสมิงเตภูมมาจาตุโยนิกาปาเจกะจากตุวโวกาลาสังสารตาพระวาพระเวยาตังยปฏิทานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปะชาน,นติเทวานเตสังวินิเวทยุง <c oughs> มะยาทินนานานะบุญญานางอนุโมทน,หนา,า,ทาหิตตนาสเพสตาสทาหตูเอเวลาสุขาชีวิน เขามาปาทันจาปปโปลตัวเตส่าสาสิชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีพระคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแหละสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและบริเวณการตั้งอยู่ในโลกกันในภูมิสามกันในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสีท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจนงนโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้นข,อนนขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคือนโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถินและจงถึงทางกันกเกษมเถินาะความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิน ด้วยอนุภาพสัจจานที่ฐานนภาพความเพียรและอนิสงส์การบูชาพรรณาธาตายด้วยการสายชยบุตรสมบนพระสตรพระบิแระฐานเหล่านี้ขอความทรงจิตจงเกิดมีแก่พระเจ้าขอาพรจจัดทุกแห่งทั้งปวงพระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทูลเทศเดอดดาทั้งหลายปนมทนาในการสวดสายา์บรธรเหล่านี้เมื่อบรนาแล้วโปรดนุพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งุงมงคลพระกมพิริพนาถวัที่สเด็รพิยานาสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนถุงมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งทั้งขึ้นทั บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสมนนเจริญจิตภาวนาขออนุถวายพระทุชาติทุกชาติทาชาของพรุ่งนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสัทธาร่วมสมนนเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพะจากความผู้กัดทุกชาติทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะโตปุษักน้ำมันทั้งหลายสมบณ์พร้อมด้วยสารสมบัติวาสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการปรัชนากําฐานกับปัญญาญาและเจริญด้วยจตุรวุขิพิทพบุรชัยทั้งสี่คืออายุ